You ought to do it.
Ben Parker, since when did you ever have a problem with excess?
เออมึงสอนอะไร ก็สอนกูเถอะ กูจะได้ยิงสักที
I need to learn how to shoot this thing.
คุณไม่ต้องสอนผมก็ ยิงได้นะครับ
I'm sure I'll need it.
ไอ้นี่กินเหล้าอีกก็เมาจนได้
This ain't like the rifle you carry in the mountains.
บอกเลยอย่าดื่มเอ้าอะไรอีกวะ
First you need to load it.
ไอ้
The key resides in being quick,
กูชักรำคาญกับ ไอ้พวกคอที่มาไอ้พวกคอมานะไม่
like those guys in the casinos with cards.
รู้จักเวลากันเลย
Quick fingers.
สงสัยกูต้องพิมพ์สถานะแล้วมั้งเนี่ยโอ เคผมสต็อปไว้ก่อนกันแป๊บหนึ่งโอเคครับมาละเรามีสิบสองนะครับมาการส่องแล้วก็ยิงโอ้โหยิงยันไข่ครับโอ้แล้วกูยิงไงวะเนี่ยยิงมึงยิงลุงได้แบบลุงครับยิงหัวหน่อย
Practice makes perfect.
<laughs> เดี๋ยวเรามีทียิงหรือเปล่าวะเก็บกระสุนก่อนยี่สิบสี่นัดได้สิบสองลูกอืม <laughs> เก็บซะอีกกูโลภ <laughs> อ้าว
What do you think of that, Ben?
อ๋อ ต้อง reload ก่อนครับ
Well done, comrade.
<laughs> reload reload อย่างเงี้ยแหละไม่ไหวดิ
Now you'll have to show me your aim.
อ่า เก็บกระสุนต่อ
Try to shoot that can over there.
สามสิบนัด
That'll be easy.
โอเคเรียนจบแล้วมั้งอะเรียนในการยิงเหรออืมแล้วให้อ๋อยิงกระป๋องครับ
Kid, I like your style.
ใช่ไหม ยิงไม่โดนเหรอ
But let's think of something harder now. Hey, you see that crow? Plunk it before it flies off.
อ๋อยิงนกโอ้นึกว่ายิงกระป๋องอ๋อมีเป้าด้วยอืมเฮ้ยอย่าวิ่งหนี
I think it's time to do something about this poor bastard.
อ้าว
It's cruel to leave him tied up like that.
เยส ซอมบี้มาไง
Let's put him out of his misery.
อืมไม่คงไม่ใช่ในฝันหรอมั้งฮะมี ซอมบี้ด้วย
Take the shot, Randy. Let's do right by the poor soul.
เดี๋ยวเป้าไม่ขึ้น
There's no glory in killing the dead a second time.
เออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้น
This is just what it means to survive.
สามต้องซ้ำอ้าวกระสุน กู
Make sure you always aim for the head, Randy.
reload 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 อย่างไวเราต้องกดรัวๆนะครับโอเคผ่านครับแม่ครับผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับกับอย่างนี้นี่เองโหในฝันนั่นแหละก็มีการฝึกซ้อมให้เรายิงอืมยิงกาได้ไหม
Always in the head.
<laughs> โอเคครับนี่อะไรอ๋อกระสุนหกนัดเกลี้ยงดีครับแหมปลดล็อกซะด้วยปลดล็อกปืนโอเคครับมากันต่อครับเมื่อกี้ผมก็ไปดูของ X คอร์มาไม่รู้ว่ามันผ่านยังไงนะต้องเล็งเป้าที่แม่กุญแจโซเล็กแล้วก็ยิงครับโอเคเอากระสุนเอากระสุนก่อนครับเดี๋ยวแม่งพอไปอย่าตายห่ากระสุนหมดอีกโอเคสองนัด เอ็ม ที สิบแปด เฮ้ย กว่าจะผ่านแต่ละอย่างได้ก็ต้องไปดูของคนอื่นเขาซะก่อนนะเดี๋ยวจะไปรู้เรื่อง อืม ตรงนี้ ไป เอ้าใครวะ อืม
That's Parker's motorhome.
ไปลงไป ไม่ต้องรีบลงครับเดี๋ยวตายห่าน อืม คนคนกระสุน ยิงขาต้องยิงหัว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 อ่าเว้ยแล้วเร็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 วยังไวแบบ เออไม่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  ขวานอยู่ไหนวะ เป็นขวานได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ย สังั้น แท็บ อืม ตรงนี้มีอะไรบ้างมา <coughs> หาของก่อน โอเคพยาบาลครับ เยี่ยม ตรงนี้ ลุยกันต่ออืม อะไร โอ้ชนครับ เดี๋ยว เอ้ยอย่าพึ่งมึงกอดทำไมมึงเป็นลิงเหรอ เป็นลิงเหรอเออ เฮ้ยเวรแล้วพยาบาลพยาบาลอยู่ไหนพยาบาลอยู่ไหนพยาบาลพยาบาลอืมอืมอืม อืมต้องซ้ำครับไม่งั้นมันไม่ตายแน่ อืม อุ้ย ตกใจ
That fire is blocking my path. The smell is horrible.
ขึ้นไม่ได้
If I could find a way to put it out.
ตรงนี้มี วางระเบิดไฟเหรออืมเสร็จฉันละ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาศพ ศพ กระไดแก ทำหาอะไรได้วะเนี่ย อืมขึ้นไป เผื่อเจออะไรของดีๆครับ อืม
That water tower looks weak.
เอ้ย โอ้
I could tackle it down.
ตูม
Waste of precious drinking water. But I have to find my friends, my family. The fire should be out now.
เป็นเอ้าไปเป็นปืนซะละ ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรวะ โอ้ตัวไฮเทคเกิน อ่า เยี่ยมครับเอาไว้ดับไฟนี่นี่เอง เออ มาละ เป็นเป็นเป็นขวาเลยครับ โอเค ได้โอกาสมากูปีแล้ว เอ่ออย่าสงสัยนะว่าสกายใครสกายผมเอง <coughs> ไปต่อ อืม เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เออเออโอ้ นี่อะไร โอ้กระดาษแกโอ้ยบอกไปโอ้ บอกยังไม่ปวดยังไม่ปวดขี้ ไม่ปวดขี้ตอนนี้กระดาษมาทำไมวะ ซ้ำครับเดี๋ยวไม่เผื่อตายเผื่อไม่ตาย ซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรวะ อืม เยี่ยมไปไปกันต่อครับ อืม วิ่งกระแทก วิ่งแทก วิ่งกระแทกสู้ใน ตรงนี้ ไม่มี อ่า นี่กูต้องขึ้นไปชั้นสุดเลยเหรอเลยเลยหรือไงครับโอ้ยเล่นพันแยะ อืมก็ตกมาโอ้ ตรงนี้ เออ เตรียมพร้อม อุ้ย สงสัยก็ต้องเด้งไปนู่นแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองก่อนครับ เออนั่นแหละใช่แล้ว ไม่บอกไม่รู้นี่ อ่าไปกันต่อ
It seems that those planks block up the way to the rooftop.
ไปไม่ได้
I think that those shadows might be of help to me.
ไปไม่ได้แฮะ ข้ารัวไปก็เจ็บหนาดิโอ้ ไม่ไม่ไม่ใช้กระสุน เรียกก่อนดูนี่มันจะมาป่ะครับ อ้าวมามามานี่มานี่แล้ว <laughs> ยันหมา ผมไป โอ้โหยีนี่นี่เองครับ อ่า เราต้องไปตรงไหนวะ อืม อ๋อตรงนี้ นี่ไงใช่แล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ ขึ้นไป ไหนเยอะ
Freaks.
อืม
Looks like somebody had a hard time with the end of the world.
ก็ใช้ได้อยู่
Everybody reacts to fear differently.
คงไม่มีแล้วมั้งไปกันต่อครับ อ่า คงไม่หักนะ คงไม่หักนะจ๊ะ อืม อืม หาสิมีอะไรบ้าง กระดาษอีกแล้วกระดาษชำระตูดชำแหละตูด เอ้ย เอ๊ะ ตรงนี้จำได้จำได้ เออลดการกระแทกซะหน่อย เออ พอมา เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมอง
That's the helicopter chasing my friends.
เตอร์ใครวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิ
Quick, my friends are in danger.
ตาย ไม่ เจพอยต์เลย สงสัยผมต้องกระโดดแล้วก็ขึ้นไปด้านซ้าย กระโดดแล้วก็จับด้านขวาแล้วไปด้านซ้ายอ๋อแต่ใช่ นี่ไงโอเค รู้ก็ตายไปหลายรอบสนาน อืม โอ้ย นี่อะไร สงสัยต้องไว ต้องไวต้องไวด้านซ้ายลง นั่นไงมาแล้ว ตัวเก่ากู แล้วลงไปใช่ไหม โอ้ยมันคอนโดใครวะเนี่ย โอ้ย เป็นช่างแอร์ไว้ดีก่อนดีก่อน โอ้ รอพ้นไป หืม นี่อะไรอะ กระสุนหกนัดเยี่ยม อืมก็ใช้ได้อยู่ เอ้ย อืมเอาอย่างนั้น อืมโอเค วงเราเงี้ยถึงจะได้เดี๋ยว ตรงนี้อ๋อมีที่ปีนอยู่ เออเยี่ยม ขี้เกียจลงลงไปได้ได้ตายเป็น ไก่แน่เลยหรือกูต้องลงไปจริงๆวะ เออ นั่นแหละ เหนื่อยเหนื่อย เพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกนะ เออฟันด้วย ฟันด้วยข้างเดียวไม่โหดจัดต้องปิดเครื่องแล้วครับ อ่าโอเคจะหายช็อตแล้วเยี่ยม เอา อะไรเนี่ยแง โอเคครับ สงสัยต้องผมว่าต้องรีบวิ่งแล้ว เออไงวะ ไปดูคลิปของคนอื่นมาก็วิ่งแล้วก็ กด control นะฮะ นั่นคือการกลิ้งนั่นเองลองกัน ไป พร้อมยังพร้อมแล้วก็ไป เอออย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เป็นให้กูเองซะด้วย อืม แอะไม่ โอ้พระเจ้าช่วยกะปิ ช่วยลูกด้วยลูกกินกล้วยอยู่บนหลังคาเอ้ยได้ทีแม่งเอ้ย อืม ยากเหมือนกันนะ เลื่อน
That sounds like a car.
เลยแล้ว
What the hell is happening out there?
เกิดอะไรขึ้น ไปกันต่อ
That's gunfire!
ใครยิงอะไรข้างบนวะ ข้างนอกไม่ใช่ข้างบน แหมห่วย อ่าโอเค รถ
That's Ben's motor.
อ่ามีอะไร เปล่า
There's blood all over the driver's seat. My friends have been ambushed.
ไม่มี วิ่งขึ้นไปผีซอมบี้ทั้งนั้นเลย เฮ้ยเอ้ยสายไฟขาดเวรกรรม อ่า รอดแย้วรอดแย้วรอดแย้ว
Hey, be careful where you put those bullets.
Let me die in peace.
Sam? Is that you?
Wayne, come, come in, fast.
What the hell happened?
Everything is my fault. Sorry, Wayne.
Oh, God.
I'm sorry.
It's okay.
It wasn't a good idea coming here. They've gone crazy. Those men appeared out of nowhere and attacked us. Good God, they've shot me. I'm bleeding to death, Wayne.
Where are the others?
The whole world is dying.
Where have they taken them?
I'm dying, Wayne.
You were going to die anyway.
Uh, no. No. I don't want to die. I... No.
I have to save my comrades. Where have they taken them?
Wayne. Uh, the safe point. They're all there.
Women.
Where have they taken them, Sam?
Children.
Tell me now.
You've got to...
Women, children, my family. Carla's dead. And now you are too. I've got to get to that safe point.
อ่ะมาออกดีกว่าครับ มีไหนวะเนี่ย สัญลักษณ์ตำรวจ ปืนปืนยิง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 กังวลกังวล อ้าววิ่งเว้ย เร็วเข้ามันมาแล้ว เออคอยยังชัวร์ โหมาละ อ่ะเราไปหาของกันต่อครับ นี่มีอะไรบ้าง ทีวีแชมเปี้ยนเหรอ ไม่ใช่นะ อืม ตรงนี้แน่นอนครับ อ่าไปต่อ คุณเจนสเล็กเปิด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 เร็ว เข้า
Trapdoor is locked. To open it, we need a four-digit number. I can't continue until the number that opens the combination is found.
เอามีกุญแจไงวะ เปิดสิ
The trapdoor is locked.
เวรละ
To open it, we need a four-digit number.
ไอ้ห่า หรือว่าต้องไปเอากุญแจข้างบนก่อนวะ น่าจะใช่เลยครับ
Can't continue until the number that opens the combination is found.
เพราะมันเปิด ไม่ได้ ซอมบี้ก็ยังไม่เข้ามา รีบไปก่อนครับ นี่ น่าจะใช่กุญแจนะ อืมกุญแจที่ไหนมันเป็นภาพวะ เวลาสงง สอง
It's open.
อ๋อสงสัย ใช้
Fortunately, it was the same number that was in the photo.
รหัสนั้น แน่นอนเลยครับ เราก็เปิดโอ้แม่งมาพอดีเลย เออแล้ววิ่งเร็ว กดอ้าวสะพานหักไอ้ห่าเอ้ย อ้าว เปิดไม่ได้ไฟไม่พอ เวรละ เอออ้าวเฮ้ยใครนอนวะเนี่ย ช่างแม่ง เออ จะจะไปกันต่อนะครับอืม อืม อืม มาทำไมแล้วไปซะเม็ดหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้สามตัว เร็วเข้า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  เร็ว บอบบอบเข้าไปเออเหลือห้านัด เราต้องประหยัดกระสุนไว้ก่อนครับอย่างนี้ไม่ได้หรอก วิ่งแล้วบิวแล้วโอ้ขอโทษทีแม่จะเอาสะดุดกล้วยอีกอย่างนี้สะดุดผักครับ วิ่งแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่ อ้า โอ้ยเช็คแนวแมว เฮลยูเฮลเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ อย่าดีกว่า เฮ้ย ไอ้ห่าเฮ้ย ลำขาดเฮ้ย ฟันด้วยมือเดียวไม่เลยเพื่อน ตายเหรอไม่ตายเหรอตายตายดิวะตายที หัวขาดไปไม่ขาดเหรอ ตายวะ ตายตายเออ โอ้ย ไอ้นี่มึงไม่ตายสิยากยาก พวกอะไรกันล่ะ ไม่เอ้ยไม่ไหว เปิดแม่งนี่แหละ ตายพวกเธอ เออ มาแล้วมา มา สงสัยต้องนี่แน่เลย ว่าละ ไปกันต่อครับ เอ้ยอย่ากูเหลือรอดเดียวแล้ว ใจเย็น ใจเย็นเออ เออใจเย็นใจเย็นวิ่งหลาวแล้ววิ่งหลาววิ่งหลาวแล้ว เฮ้ยเพิ่ง โอ้ย หมอบไปก็บอกกู โอเคมันติดแล้ว ขึ้นไป ปั๊มปั๊มปั๊มน้ำมันปตท โช เอ้ย เอ้ย เว้ย หมอบก่อน เงือบแล้วตำรวจตัวนี้ครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ โอ้ยเกือบ เวรกรรมเวรแล้วเย่ ผ่านแล้ว
Shit. The end of the line. Nobody knows when the end will come. Until it's too late.
เวกนี่แล้วเนี่ย คนเต็มไปหมดเบย วิ่งก็ไม่ได้ใจแค่ นี้
I keep having this dream.
ก็โดดก็ไม่ได้ครับน่าจะวิ่งอย่างเดียว
I'm running through town. I don't know if I'm running away from something or if I'm running to something.
ไปกันเนี่ย อืมคนเต็มไปหมดเบย เกิดอะไรขึ้น ทุกคนกลายเป็นซอมบี้ พระอาทิตย์จะตกดิน อื
Then I see it.
ม
My house. I have to get to the house. They're in there, waiting for me.
มาแล้วครับ ถึงบ้านตัวเองครับ
And that's when I wake up.
สุดท้ายก็เปิดไม่ออก กรรม เฮ้ยตา ลุง
Any bites?
It's not mine.
มาตอนนี้เนี่ย
It's just as a precaution.
ตาลุงนี่คนนี้เป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
Precaution. You know what happens.
อ่าปลดล็อก เลย
Don't come any closer.
It's fine, it's fine. The rat knows.
เขาอาจเป็นคน ที่ดึงแล้วมาช่วยเรานั่นเองนะ
The rat smells it.
Who the hell are you?
อ่า
Let's go, this place isn't safe. Follow me.
เขาให้ตามมา กูค่อยตามครับ อ๋อ ไว้แค่นี้ผมผมว่าไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วเจอกันต่อ part ที่สามแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม